ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิว Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยมที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Yaris รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่ายและเหมาะกับการใช้งานในเมืองด้วยดีไซน์ที่สวยงามและคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Yaris รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยวและดูมีพลังมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดที่มีการออกแบบใหม่ช่วยให้การขับขี่ในเวลากลางคืนมีทัศนวิสัยที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light กันชนหน้าและหลังถูกปรับให้ดูสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมความเท่และการยึดเกาะถนนได้ดี ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือเดินทางออกนอกเมือง Yaris รุ่นนี้ก็สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างดี ภายในห้องโดยสารของ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะนั่งกว้างขวางและปรับระดับได้ ทำให้การนั่งรถในระยะไกลรู้สึกผ่อนคลายและไม่อึดอัด พื้นที่เก็บของในห้องโดยสารมีความจุเพียงพอสำหรับการเก็บสัมภาระและของใช้จำเป็นต่างๆ หน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางและเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเพลิดเพลิน ในด้านของสมรรถนะ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้าและเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น โดยมีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ Toyota Yaris ยังมีระบบขับเคลื่อนที่ตอบสนองดีเยี่ยมในเมืองและสภาพการจราจรที่หนาแน่น การควบคุมรถเป็นไปอย่างง่ายดายแม้ในพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่ง สำหรับเรื่องความปลอดภัย Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่พลาดที่จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบป้องกันการลื่นไถลระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้มีความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่ รวมถึงระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำให้คุณสามารถขับขี่บนถนนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านราคาของ Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทถึง เจ็ดแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกใช้ ซึ่งราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถยนต์ที่มีขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพเยี่ยม พร้อมทั้งเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครันสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ประหยัดพลังงานและขับขี่ง่าย Toyota Yaris เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง สรุปแล้ว Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในเมือง ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวประหยัดน้ำมันสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและระบบความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันและมีความคุ้มค่า อย่าลืมกดติดตามช่อง N S Autoreview เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นอื่น ๆ และข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม